สวัสดีทุกๆคน นี่คือช่อง Nat Channel กวนลูกพรุนเอาไปตากแห้ง ขั้นตอนแรกนำลูกพรุนมาล้างให้สะอาด จากนั้นก็แกะเอาเม็ดออกให้หมด ได้เนื้อลูกพรุน หนึ่งพันเก้าร้อย กรัม นำมาปั่นให้ละเอียด ลักษณะของน้ำลูกพรุนที่ได้ เปลือกลูกพรุนสีดำๆ ไม่ต้องตกใจเวลาเราเอาไปต้ม ก็จะเปลี่ยนสี เริ่มเปิดเตาไฟแรงก่อน จากนั้นก็คนเป็นระยะระยะจนฝาจะเดือด หลังจากเดือดต้มต่ออีกสิบนาที สังเกตสีของเปลือกลูกพรุน จะเปลี่ยนสี ละลายแป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัมกับน้ำเย็น พักไว้ก่อน หลัง สิบ นาทีผ่านไป เติมน้ำตาล ห้าร้อย กรัม หลังจากนั้นทยอยเติมน้ำละลายแป้งข้าวโพดลงไปจนหมด คนเร็วๆจะได้ไม่จับกันเป็นก้อน สังเกตดูสี จะใสขึ้น จากนั้นก็ปิดเตาได้เลย ไม่ต้องกวนนาน นำส่วนผสมที่ได้ไปเทลงในถาดที่รองด้วยกระดาษไข เกลี่ยให้เสมอกัน หลังจากนั้นก็นำไปตากแดด ซึ่งในคลิปนี้ตากสามวัน ถ้าต้องการให้แกะออกง่ายก็ต้องตากให้แห้งสนิท จะเห็นว่าเนี่ยแห้งไม่สนิทมันจะแกะออกยาก จากนั้นก็นำมาม้วนขนาดตามต้องการ โดยส่วนตัวแล้วชอบให้ม้วนขนาดสั้นๆ ป้อมๆ ถ้าม้วนยาวแล้วจะกินลำบาก มันเหนียวมันจะกัดไม่ค่อยขาด ถ้าตากยังแห้งไม่สนิท แกะออกจากกระดาษไขก็ลำบาก เวลาม้วนก็ลำบาก เวลานำไปเรียงใส่ถ้วยก็จะทำให้ติดกัน แต่อย่างว่าเราอยู่ต่างประเทศ บางครั้งแดดมันก็ไม่ค่อยอำนวย ถ้าใครมีต้นลูกพลับลูกดกลูกไม่สวยไม่สามารถที่จะเอาไปขายในตลาด ก็นำมาแปรรูปเป็นอาหารว่างแบบนี้ได้ เก็บไว้ได้นาน ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ